โอเคครับ เดี๋ยวมาดูต่อเรื่องของ Field region คือการแบ่ง นะครับตัวสนาม ของสายอากาศจริงๆคือเราดูจากคุณลักษณะของ pattern นั่นแหละว่ามีลักษณะแตกต่างกันยังไงนะจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจและ จริงๆมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ แต่ผมจะสรุปให้คร่าวๆตามหนังสือแล้วกันนะครับ ในที่นี้เราจะแบ่งสนามออกเป็น 3 ส่วนนะครับ อันแรกก็คือบริเวณที่เป็น Reactive นะ บริเวณที่ 2 คือเป็นบริเวณ radiating นะครับ อันที่ 3 ก็คือเป็นบริเวณที่เป็น far field จริงๆการแบ่งสนามเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือแบ่งได้หลายแบบนะ อาจจะแบ่งเป็น 2 ช่วงก็ได้คือเป็น บริเวณที่เป็นสีๆตรงนี้นะครับ ก็คือเป็น near field เลยตรงนี้ไปก็เป็น far field นะครับ ทีนี้ในหนังสือเนี่ยเรา reference อย่างนี้ เรา reference ก็คือว่า บริเวณที่มากกว่า R2 ขึ้นไปตรงนี้นะครับ ก็คือบริเวณตรงนี้นะ ตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็นบริเวณ far field สนามระยะไกล นะ ในเล่มนี้คือเขาจะใช้คือ d กำลังสองส่วน lambda d คืออะไรครับ d คือขนาดที่ใหญ่ที่สุดของสายอากาศนะ ขนาดของสายอากาศที่ใหญ่ที่สุด นะครับ แต่มีหลายคนสงสัยนะครับ อันนี้มีเงื่อนไขนะครับ d เนี่ย ต้องมากกว่า lambda นะคือถ้า d มันน้อยกว่า lambda เนี่ยนะครับ มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะเวลาในการคำนวณนะ ระยะ นะครับ นะครับ d ต้องมากกว่า lambda จริงๆก็ควรจะมากมากกว่า lambda นะเพื่อใช้ในการคำนวณนี้เป็นเงื่อนไขนะครับ เพราะฉะนั้น เราสามารถคำนวณตรงนี้ได้ทำไมเขาถึงเป็นตรงนี้ จริงๆมีรายละเอียดนะ แต่ว่า ผมสรุปคร่าวๆก่อนแล้วกันว่า จริงๆ บางตำราบาง field นะคือหลักๆก็จะมี field ที่ใช้ในการแบ่งตัว region เนี่ยมันจะมี2 field หลักๆ ใน electromagnetic คือ field ของ antenna กับอีก field นึงก็คือ field พวก EMC นะสองเนี่ย มีหลายตำราแบ่งนิยาม far field near field ต่างกันนะเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไง จริงๆ อย่างของเราเนี่ยแบ่งเป็น 3 โซนนะแบ่งตามระยะ R เป็น 3 โซน บางตำราก็แบ่งเป็น 2 โซน คือแบ่งเป็น near field far field ได้ หรือแบ่งเป็น Fresnel zone หรือว่า far field zone อีกนึงหรือว่าจะแบ่งเป็น reactive field กับ far field ก็ได้ หรือว่าเป็น inductive ก็ได้ ครับแต่ในที่นี้ reference ในที่นี้ antenna เราเนี่ยเราจะแบ่งเป็น3 field นะ ตัวนี้มันจะไป relate กับ เรื่องของการแผ่กระจายคลื่นในเรื่องของ ตัวที่เรากำหนดซอสเช่น dipole microstrip อะไรต่างๆเราจะนิยามพวกนี้ต่อไป นะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือ นิยามของ far field เนี่ย โอ้โหเยอะมาก แล้วแต่ตำราเลยอย่างเช่น บางคนก็บอกว่า3 lambda ขึ้นไปนะ บางคนก็บอกว่า lambda ส่วน2พายตัวเลขตัวนี้มาจากไหนเดี๋ยวไปดูนะ บางคนก็บอกว่า เอ้ย เนี่ย5 lambda ส่วน2พายซึ่งตัวนี้มันจะมีค่า wave impedance เท่ากับ377โอห์มเดี๋ยวไปดูว่าข้างหลังว่า เออทำไมเขานิยามไอ้ตัวนี้จริงๆนะครับ แต่ว่าที่เราเจอบ่อยๆคือตรงนี้นะ antenna เรานะครับ ตรงนี้ 2D กำลังของ antenna ก็ ตรงนี้ที่เราใช้กันเยอะๆนะครับ ก็คือที่ระยะ far field เนี่ยคือ2ส่วนพายหรือ 2D กำลัง2ส่วน lambda นี่เราจะเจอกันบ่อยนะครับ แต่เอาตาม reference นี้ก่อนแล้วกันนะครับว่าระยะ far field คือระยะที่มีค่ามากกว่า 2D กำลัง2ส่วน lambda ส่วนระยะ near field คือน้อยกว่าตรงนั้น ทีนี้ near field ก็แบ่งเป็น 2 ส่วนก็คือ กรณีที่เป็น reactive กับ radiating นะ ก็นิยามตามระยะตรงนี้นะครับอย่างที่ผมบอกคือ reactive Fresnel zone แล้วก็ far field ตรงนี้นะครับไอ้คำพวกนี้คำใช้คำเดียวกันก็ได้นะครับความหมายเดียวกันนะครับ ผมจะใช้ reactive radiating แล้วก็ far field นะครับ ทีนี้คุณสมบัติมันเป็นยังไง คุณสมบัติของตัวบริเวณ reactive คือบริเวณที่มันใกล้ antenna ที่สุดนะคือถ้าเรามองตรงนี้คือ antenna อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือ reactive โซน1ขยับมาหน่อย ตรงนี้ก็เป็นโซน2นี่ก็จะเป็นตรงนี้ อันนี้เป็นโซน2เป็น reactive radiating แล้วก็มากกว่านี้ก็เป็นโซน3ก็คือเป็น far field radiating นะคือ 1 กับ 2 เนี่ย คือ near field ถ้าเรามาแยกคุณลักษณะพิเศษของมันนี่คือว่าบริเวณ reactive เนี่ยเขาบอกว่าเป็นไงครับ impedance ของคลื่นจะมีค่าสูงมาก เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับ คือถ้าค่า Z มันเนี่ยจะสูงมากแล้วเป็นค่า reactive ด้วยนะครับ อันที่สองคือบริเวณนี้มันจะไม่มีการแผ่พลังงาน มันคือเป็นส่วนที่ใช้ในการสะสมพลังงาน อย่างเช่นถ้าเรามองเป็นโมเดล L กับ C ก็คือถ้าเป็น L ก่อนนะ ถ้าเป็น L เฉยๆเนี่ยนะครับ มันก็จะทำการอะไรครับ เหนี่ยวนำแล้วก็คาย เหนี่ยวนำแล้วคายหรือ C เนี่ยก็เกิดชาร์จที่ชาร์จ มันจะเป็นค่า reactive นะครับ คือมันจะไม่แผ่พลังงานออกไป แต่ว่ามันจะทำการสะสมพลังงานแล้วก็คายพลังงานนะครับ ส่วนบริเวณที่ถัดมาคือ radiating เนี่ยนะครับสนามมันจะเริ่มที่จะจัดรูปตัว E กับ H เนี่ยมันเริ่มจะจัดรูปให้มันเป็น in phase กันแล้วนะครับ แต่มันก็ยังไม่แสดงเป็นคลื่นทรงกลมเดี๋ยวผมอธิบายไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปดูรูปทีนึงว่าไอ้คลื่นทรงกลมมันเป็นยังไง นะ ลักษณะของการแผ่ถ้าเรามองคลื่นทรงกลมคือเป็นลักษณะนี้ ถ้าเราดูซอยตรงนี้ มันจะมีบริเวณใกล้ๆแถวเนี้ยนะตรง near field เนี่ย มันจะยังไม่เป็นรูปนี้พูดง่ายๆแล้วกันนะครับ ซึ่งสนามบริเวณเนี้ยนะครับมันอาจจะเป็นรูปลักษณะยังไงก็ไม่รู้ บริเวณเนี้ยมันยังเป็นสนามที่ขึ้นกับ ระยะทางอยู่ คือตรงนี้ถ้าตรง R นี่คือเป็นตัวแปร R นะ ตรงนี้จะเป็นสนาม E field H field ยังขึ้นกับ R อยู่ แต่บริเวณนี้จะไม่ขึ้นกับ R ละ นะครับ หมายถึงรูปร่างของ pattern นะ ก็คือตรงเนี้ย ฟังก์ชันว่าสนาม ไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นฟังก์ชันของตัวนี้อย่างเดียว ส่วนฟังก์ชันของตรงเนี้ยที่บริเวณ near field เนี่ยมันจะเป็นฟังก์ชันของ อาจจะเป็นฟังก์ชันของ R ด้วย มี R เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ซึ่งบริเวณตรงนี้เขาใช้ในการวัดทดสอบ ตัว near field pattern ในการวัดนะ วิธีการวัดเดี๋ยวเราไปเรียนบทสุดท้ายเลยก็คือวิธีการวัดเนี่ยมันจะมีวิธีการวัดแบบ far field วิธีการวัดแบบ near field แต่แปลง near field to far field นะ near field to far field เนี่ยมันก็จะมีวิธีการนะ ทีนี้บริเวณที่เราสนใจส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในบริเวณ far field เวลาเราวัด pattern เราพูดถึงส่วนใหญ่เวลาเราพูดถึง radiation pattern เนี่ย จำไว้นะครับ เวลาเราพูดถึง radiation pattern เนี่ย นะครับ ความหมายจริงๆมันคือ far field นะครับ radiation pattern นะครับ เราจะวัดที่สนามที่ far field นะ คือสนามตรงนี้อย่างที่ผมจำได้ไหมครับ ที่ผมบอกว่า pattern เนี่ยมันคือ รูปร่าง รูปภาพหรือว่าฟังก์ชันสมการที่มันเป็น ฟังก์ชันที่ขึ้นกับ coordinate มุม theta กับ phi นะสังเกตว่ามันจะไม่มี r มาเกี่ยวข้อง หมายความว่าไง หมายความว่าถ้าเราวัดเกินระยะ far field ไปแล้วเนี่ยโซนตรงนี้เป็น far field รูปร่างมันก็อาจจะ เป็นรูปเหมือนกันเช่นรูปอย่างนี้ วัดไกลหน่อยก็เป็นรูปเหมือนเดิม แต่อาจจะมีขนาด amplitude ลดลง แต่รูปร่างมันจะเหมือนกัน นะ สนาม far field มันเป็นลักษณะยังไง คือเขาบอกว่ามันจะแสดงเป็น spherical wave ก็คือคลื่นมันออกเป็นลักษณะอย่างนี้ พูดง่ายๆแล้วกัน เป็น spherical นะถ้าเป็น plane wave มันก็จะ ถ้าไปไกลๆถ้าระยะทางนี้มันไป ระยะไกลอะไรไอ้ลากคลื่นตรงนี้มันจะเหมือนเป็นเส้นตรง มันก็จะกลายเป็นลักษณะอย่างนี้ เราจะเรียกตรงนี้ว่ามันเป็น plane wave นะ ตัว plane wave เนี่ยมันจะมีทั้ง E และ H นะ เพราะมันจะตั้งฉากกัน นะ E ก็ไปด้านหนึ่ง H ก็มาด้านหนึ่ง มันจะตั้งฉากกัน นะตรงนี้มันจะสามารถคำนวณต่อไปได้ คือมันจะสามารถคำนวณ wave impedance ไปได้ นะตัว wave impedance เนี่ย eta 0เนี่ยมันจะ เอา E กับ H ที่ตั้งฉากกันเนี่ยมันคำนวณแล้วมันจะได้เท่ากับ 120 พายโอห์มหรือเท่ากับ 377 โอห์ม นะ บริเวณส่วนนี้มันจะมีกำลังงานที่เกิดขึ้น นะเราเรียกว่า pointing vector นะ E cross H เข้าไปนะมันจะเป็น power เกิดขึ้น นะเพราะฉะนั้น จุดที่สำคัญที่สุดก็คือตัวบริเวณ far field นะครับ นี้อย่างที่ผมบอกคือ ไอ้สองรูปนี้ผมเสริมเข้ามาเฉยเราจะพบว่าตัว impedance เนี่ยบริเวณ near field เนี่ยบริเวณเนี้ยนะครับหรือว่าเราเรียกว่า induction field ก็ได้เนี่ย กรณีที่เป็น magnetic source เดี๋ยวเราไปเรียนต่อไปทีนี้มันคืออาจจะเช่นเป็น loop antenna มันจะเป็น magnetic dipole นะอันนี้ก็เป็น electric source ก็เป็น dipole ธรรมดาเนี่ย เพราะว่าบริเวณ near field เนี่ย electric dipole เนี่ยมันจะมีค่า impedance สูงมาก 10กำลัง3ก็1,000ก็เกิน1,000โอห์มนะครับ ส่วน magnetic source คือ loop เนี่ยมันจะมีค่าต่ำมากนะครับแต่ยังไงก็ตามพอระยะทางมันเพิ่มขึ้น wave impedance มันก็จะลู่เข้าทั้ง ที่เป็น E source แล้วก็ magnetic source ลู่เข้าที่377โอห์มตัวนี้คือ120พาย จะสังเกตว่า ไอ้บริเวณพวกนี้สังเกตว่าเขาแบ่งตรงนี้เป็น far field เห็นไหมครับ บางคนก็บอกว่าตรงนี้เป็น far field นะคือ ที่ lambda หารด้วย2พายนะครับ ตรงนี้ก็เกินใกล้ๆเท่าไหร่ครับอันนี้คือ10เห็นไหมครับ10 lambda หารด้วย2พายแล้วถามว่าตรงไหนเขาแบ่งเป็น far field เนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับนิยามที่เขาตั้งไว้นะครับอย่างที่ผมบอกคือรูปนี้นะครับนิยามเขาตั้งไว้เท่าไหร่ อย่างตัวนี้เขาบอกว่าที่5 lambda หารด้วย2พายมันจะกลายเป็น wave impedance ที่377โอห์มแล้ว ความหมายคืออะไรที่5 lambda หารด้วย2พายเห็นไหมครับ นี่ตรงนี้5 lambda นะตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงบริเวณ5 lambda นะครับค่า wave impedance เนี่ยมันเท่ากับ377แล้วนะครับจริงๆรูปนี้มีรายละเอียดคือรูปนี้สองรูปที่เกิดขึ้นเราจะพบว่า มันจะสวนกันเห็นไหมครับค่า wave impedance นะของ dipole นั่น นี่ถ้าเรารูปสองรูปนี้มารวมกันจะเกิดอะไรขึ้น สองรูปนี้มารวมกันนะครับตัว magnetic field source เนี่ยค่า impedance จะเพิ่มขึ้น จุดที่จุดตัดตรงนี้พอดีเนี่ยค่า E field กับ H field มันจะเท่ากันพอดีจุดนี้เขาก็เลยนิยามตรงนี้อันนี้เขานิยามของบางเล่มคือเท่ากับ lambda หารด้วย2พาย นะครับ บริเวณนี้เองนะครับ อันนี้เป็นคือจริงๆมันมีรายละเอียดกว่านี้นะแต่ผมจะข้ามไปก่อนแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ ส่วนสนามมันก็จะมีลักษณะอย่างนี้อย่างที่ผมบอกคือบริเวณที่เป็น near field ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือบริเวณ near field เพราะว่า pattern มันยังไม่ฟอร์มเป็นรูปร่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น reactive แต่ก็ยิ่งจะเหมือนกับมันเป็น charge discharge เหมือนตัว capacitor เนี่ยอันนี้ก็จะเริ่มฟอร์มแล้วนะครับ เริ่มฟอร์มเป็น นั่นนะครับ มันจะใกล้เป็นตัว far field แล้ว far field อยู่ตรงนี้ นะบริเวณนี้คือถ้าเรานิยามคืออย่างเช่น lambda หารด้วย2พายหรือว่า d กำลัง2ส่วนด้วย 2d กำลัง2ส่วน lambda ก็ได้นะครับ นี้นะ อันนี้ตัว pattern เห็นไหมครับ บริเวณ near field มันจะไม่ยังไม่ฟอร์มพอฟอร์มปุ๊บมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับ ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นเหมือนกับ far field ก็จะกลายเป็น spherical wave ซึ่งตรงนี้บริเวณตรงนี้ E กับ H มันตั้งฉากกัน นะตรงนี้จะมีเป็น power แล้วเราเรียกว่า pointing vector นะ E คือ E cross H นี่คือ power ของคลื่นที่ส่งออกไป นะครับ ส่วนถ้าเอา E หารด้วย H ก็คือ E ก็คือเหมือน V นั่นแหละ V หารด้วย I ก็จะเป็น R หรือว่าเขาเรียกว่า wave impedance นะครับ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ 377 โอห์ม แต่บริเวณเนี้ย ค่ามันไม่เท่าครับ เมื่อกี้เราดูการว่าค่ามันจะมีค่าเยอะมาก นะครับ ถ้าเราดูนี่ก็จะเห็นภาพเหมือนกันบริเวณ near field ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เห็นไหมครับ ก็เริ่มจะฟอร์มเป็น near field พอ far field พอบริเวณนี้ก็เป็น reacting นะครับ ก็คือมันจะเริ่มฟอร์มเป็น ไดเป็นตัว spherical wave ตรงนี้ออกมานะครับ บริเวณนี้ออกมานะครับ ทีนี้อีกอันหนึ่งที่แตกต่างกันคือพอเราวัดเนี่ยถามว่า จุดวัดในความวัดเป็นจริง สมมุติว่าไอ้ตัว far field เนี่ยคืออยู่ตรงนี้ 2d กำลัง2ส่วน lambda ทีนี้ถ้ามันมากกว่าขึ้นไปเช่นเป็น 4d กำลัง2ส่วน lambda อันนี้คือ far field จุดที่เรานิยามคือ 2d กำลัง2ส่วน lambda ถ้าเป็น 4d ก็อยู่ตรงนี้ นะครับ ส่วนนี้ก็คือเป็น infinity นะครับเราจะพบว่าจุดที่มันแตกต่างกัน ตรงนี้เป็น main lobe นะ ถ้าเราวาดก็คือ main lobe แสดงว่า main lobe เนี่ยจะใกล้เคียงกัน แต่ส่วนที่มันแตกต่างกันก็คือบริเวณที่เป็น null ครับจุด null ของมัน นะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าโอเคค่าตรงนี้มันยอมรับได้นะครับในการวัดนะครับ คือถ้า far field ตรงนี้ ค่าตัว null ตัวนี้ที่ลบ25ลบ30 เราถือว่ายอมรับได้ จริงๆถ้าจะให้ดีเราก็ควรจะ เวลาวัดทดสอบควรจะมากกว่า2ที่กำลัง2ส่วนหน้า ถ้ามันไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของขนาดของห้อง นะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปเรียนเรื่องตัว power พวกต่างๆนะครับขอบคุณครับ